ถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณคอบือโซปูลงนะครับผมเรียกสั้นๆยังไงดีฮะ
ใช่ค่ะ เซาะก็ได้ค่ะ
เรียกเซาะนะฮะมีชื่อเล่นนะฮะเซาะนี่คือชื่อเล่นนะฮะคุณเซาะมีอาการเห็นบอกว่าเครียดจนทำให้เป็นโรคกระเพาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เครียดเรื่องอะไรฮะ
เรื่องเศรษฐกิจแล้วก็
สามีไหมฮะ
สามีด้วยภายในบ้านด้วย
สามีด้วยเหรอฮะโอ้เหรอฮะโอ้ ฮะ
<laughs> ค่ะ
อ้าวสามีด้วยเศรษฐกิจด้วย
แล้วก็
นะครับหน้าที่การงาน
ใช่ค่ะ
ปกติทำอะไรครับ
ไม่อยู่แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน
แฟนทำงานคนเดียว
ทำงานคนเดียวอ๋อแฟนทำงานคนเดียวแล้วเครียดเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ เรื่องครอบครัวด้วยแล้วก็เรื่องพอตอนนี้แฟนเลิกงานแล้วแต่ก่อนก็ทำงานเขื่อนขันวังลางแล้วก็ตอนนี้อายุ
อืม ครับ
เออ เกษียณแล้วอายุ 60แล้วค่ะ
ครับ อืม
ก็ ทางรายได้อะไรนี่ก็ แบบ อืม
คือแฟนเกษียณก็ไม่ค่อยมีรายได้
ใช่ค่ะ
นะครับไม่มีรายได้แล้วทำอาชีพเสริมอะไรอย่างอื่นไหมครับ
ทำนิดๆหน่อยๆค่ะ
ก็ยังมีทำนิดๆหน่อยๆมีลูกมีหลานไหมครับ
มีค่ะ
ลูกทำงานโตทำงานยังครับ
ทำงานแล้ว3 คน
ทำงานแล้ว3 คนก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น
อืม
คุณแม่ที่ลูกประสบความสำเร็จละเขาได้ทำงานทำการละแล้วยังเครียดเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ ก็มี4 คนค่ะลูก7 คนค่ะ
โอ้โห
<laughs> อย่า
ก็น่าเครียดนะฮะ ลูก3 คนทำงานแล้วอีก4 คนเรียน
ใช่ค่ะ
ชั้นไหนแล้วครับคนเล็กสุดตอนนี้ชั้นอะไรฮะ
คนเล็กเรียนแบบ อัลกุรอานฮะฟิซนั้น
อ่าฮะชั้นสักประมาณยังไงถ้าเทียบแล้ว ปอะไรฮะ
ก็ป .6 แล้วขึ้นม.1 ก็ไปเรียนค่ะ
ประมาณป .6 นะฮะก็คือทางศาสนาก็จะมีเรื่องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
ชั้นประมาณป .6 คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันได้รายได้มาจากไหนฮะ
มาจากอืม
ทำงานเล็กๆน้อยๆที่ว่า
อืมอืมใช่ค่ะ
ก็คือรายได้ไม่พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอก็เลยเครียด
อืม
เครียดแล้วเป็นยังไงฮะ
เครียดก็แบบ
เครียดแล้วมันได้เงินเพิ่มขึ้นไหมฮะ
คิดมาก <laughs> ไม่อะ
ไม่นะเห็นไหม
เออ
เครียดแล้วมันไม่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วทำยังไงดีฮะ
เครียดก็ได้ ได้โรคที่กระเพาะ
อ๋อ
<laughs> เครียดมากๆก็
ผมนึกว่าได้ลูก
ทานอะไรไม่ได้
ได้โรคที่กระเพาะ อ๋อเครียดมากลงกระเพาะอีก
ใช่ค่ะ
ก็ปวดท้อง
กินตรงไม่ตรงเวลา
ทานไม่ตรงเวลา
ค่ะ
แล้วมีอาการอื่นไหมฮะอาเจียนไหม
อาเจียนเหมือนกันแล้วว่าแสบท้อง
แสบท้องนะฮะแล้วความเครียดมันหายไปไหม
ไม่หาย
ไม่หายมีวิธีแก้เครียดอย่างอื่นไหมฮะ
พอกินอาหารไม่ตรงเวลาก็คิดมากๆก็ไป
คิดมาก
ก็เป็นความดันอีก
อ้าวความดันอีกเห็นไหมเครียดปุ๊บมาครบเลยนะครับทั้งความดันสูงเท่าไหร่ฮะ
อ่า อ่า ไปหาหมอบอกว่า180ค่ะ
180นะฮะต่อหมอไหมฮะ
<laughs>
ต่อรองไหมฮะ
ก็แบบโกรธง่ายอะไร
หงุดหงิด
พอมี ใช่กับเพื่อนกับแฟนกับลูกๆก็
โมโหร้ายเลยหงุดหงิดเลยเห็นไหมความเครียดตัวเดียวเลยนะครับว่าพอเครียดแล้วเนี่ยทางออกในการที่จะแก้ปัญหามันไม่มีนะฮะไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับไหนจะเรื่องเศรษฐกิจไหนจะเรื่องรายได้สุขภาพมันก็เลยพานแย่ไปด้วย
ใช่ค่ะ กินอะไรหมอก็ห้ามกินทุเรียนก็ไม่ได้เนื้อก็ไม่ได้
อันนี้เพราะว่าเป็นกระเพาะแล้วไงใช่ไหมฮะ
อืม
อาจารย์ครับเวลาเครียดนี่มันมีผลลงกระเพาะนี่มันมาจากสาเหตุอะไรฮะ
อืม
ค่ะอย่างเวลาเครียดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะคะ
ครับ
ระบบประสาทเนี่ยมันมีอยู่สองระบบ ซึ่งมันจะทำงานต่อต้านกันอยู่ นะคะเพื่อให้
ประสาทระบบประสาทมีสองระบบ
ค่ะเป็นระบบประสาทอัตโนมัตินะฮะซึ่งเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็น
ครับ
sympathetic กับ parasympathetic ซึ่งสองระบบเนี่ยมันจะทำงานต่อต้านกันอยู่เพื่อให้ระดับทุกอย่างในร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุล
อืม ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราเครียดปุ๊บเนี่ยระบบพาราเนี่ย parasympathetic มันจะเด่นขึ้นมาทันที ทีนี้มันก็จะมีเส้นประสาทของพาราเนี่ยที่ไปที่กระเพาะ
ครับ
เส้นหนึ่งนะฮะ ไปที่หัวใจด้วยเส้นประสาทอันนี้นะฮะ
อืม
มันก็จะเพิ่มการหลั่งกรด
โดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติ
อันนี้เป็นระบบประสาทอัตโนมัติ
ค่ะ พอเครียดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หัวใจเต้น
เร็ว
เร็วขึ้น แล้วก็
กระเพาะมีการหลั่งกรด
กระเพาะมีการหลั่งกรด
มากขึ้น
เพราะฉะนั้นค่ะแล้วก็สารที่ไปที่หัวใจเนี่ยมันไปที่หลอดเลือดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็คือที่กระเพาะก็คือหลั่งกรดเพิ่มขึ้น
ครับ
ทุกช่วงเวลาโดยปกตินี่กรดจะหลั่งเมื่อเรามีอาหารตกถึงท้อง
อ๋อ
นะฮะ
อ่าฮะ
หรือถึงเวลาที่เป็นมื้ออาหารกรดถึงจะหลั่ง
ครับ
ส่วนสารที่ไปที่หัวใจและหลอดเลือดมันก็ทำให้หัวใจเต้นเร็วเต้นแรง
อืม
ที่ไปที่หลอดเลือดก็ทำให้หลอดเลือดหดตัว
ครับ
ถ้ามันเครียดอยู่นานๆเป็นอยู่อย่างนี้นานๆเพราะฉะนั้นโรคความดันก็ต้องถามหาแน่ๆเพราะหลอดเลือดมันติดตัวใช่ไหมฮะโรคกระเพาะก็มาแน่ๆ
อืม ครับ ครับ อืมฮึเอาละแล้วหาทางออกยังไงล่ะครับ เครียดก็เครียด กระเพาะก็มาความดันก็มาความดันนี่หมอต้องให้ยาละ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมอต้องให้ยาควบคุมความดันระดับความดันเสร็จแล้วเรื่องทางออกอย่างอื่นแล้วฮะ
อืม ก็ไม่รู้ทำไง อยู่ในบ้านไม่อยากเจอเพื่อน เก็บตัวอยู่ในบ้าน
อืม
พอดีเจอกับเจ๊เจ๊บอกว่าให้ทานบิมนี่แหละ
คุณเซนี่เป็นหมอเทวดาเลยนะเนี่ย นั่นเนี่ยโอ้โห ช่วยชีวิตหลายคนเลยนะฮะคุณเซบอกว่ายังไงครับ
ก็ว่าลองทานยานี้ดูทานบิมนี้ ดู
มันไม่ใช่ยานะเชื่อเขาเหรอ
ค่ะ <laughs> ไม่กินยาของหมอแล้วไม่หายสักทีเลย
เอาทานยาหมอก็ไม่หายสักทีนะฮะ
อืมใช่ค่ะ
ก็หมอเขาก็ไม่บอกเลยฮะว่าทานยาก็ไม่หายนะ
ไม่บอก
ก็ไม่มีหมอคนไหนบอกเลยฮะว่าทานยาแล้วจะหายนะฮะเอออ่าฮะ
ก็ลองทานบิมนี่แหละ วันละ2 เม็ด เช้าแล้วก็ก่อนนอน
คุณเซก็บอกว่าให้ลองทานดูวันละ2
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
เช้า
ก่อนนอน
เช้ากับก่อนนอนอย่างละเม็ดหรือว่าอย่างละสอง
อย่างละเม็ด
อย่างละเม็ดอ่ะครั้งละเม็ดอ่ะฮะเสร็จแล้ว
ค่ะค่ะ ก็ทานประมาณ 4-5 วัน ก็ ปวดตามตัวเลย แล้วก็อาการ
โอ้
เป็นไข้ด้วย
คือซ้ออยากจะทานเพื่อให้หายอะไร
จะให้โรค
ให้กระเพาะเนี่ยหาย
มา ให้ความดันนะ
อยากหายกระเพาะกับความดันใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่พอทานไป4-5 วัน กับปวดตามตัว
ก็ ใช่ค่ะ
ปวดแบบไหนแบบไหนฮะ
แบบไม่รู้บอกไม่ถูก
เมื่อยไปหมดเลย
เมื่อยไปหมดเลยอยากจะเตะอยากจะต่อย
ฮะ เดี๋ยว
<laughs> มีอะไรก็
เมื่อยนี่หมายถึงว่าอยากจะออกแรงหรือ
โอ้ใช่อ่ะอยู่ไม่ได้เลยเหมือนกับมีเข้มอะไรมาเจาะเจาะ
เหมือนเข็มอะไรมาจิ้มจิ้มเจาะเจาะ
ใช่ใช่อ่ะ
ถ้าอยู่เฉยๆก็จะรู้สึกไม่ได้
อืม
มันอยากจะขยับตัว
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นทำโน่นทำนี่ โอ้ยอาจารย์ครับมันเป็นอาการอะไรฮะอันนี้
อืม
แต่พี่เช่ครับช่วยแถลงหน่อยฮะ
อาการเคืองสามีหรือเปล่า
เครื่องสามี
<laughs> ผมคิดว่า
ใช่
คุณซ้อ
คุณซ้อเนี่ยคงจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่ด้วย
แฝงอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อ
แฝงอยู่ครับ แล้วเสร็จแล้วไอ้แคปซูลที่ใช้เนี่ยมันไปเพิ่ม TH17
ครับ
มันก็ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองมันก็ออกมาในช่วงต้น
อ๋ออ๋ออ๋อซึ่งปฏิกิริยาบางอย่างเนี่ยมันจะออกมาเมื่อตอนที่
ตอนแรกๆคือมันออกมาตลอดเวลานะครับ
สารอย่างที่อาจารย์ว่า แต่เราไม่รู้ตัว
ครับไม่รู้ตัวแต่ว่า เนื่องจากว่าเรายังมีอาการอยู่อาการแพ้ภูมิตัวเองยังมีอยู่
ครับครับ
นะครับมันก็ทำให้รุนแรงขึ้น แต่พอใช้ไประยะหนึ่งอาการภูมิแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันหายไปละ
อืม ครับ
ไอ้ TH17 มันก็ไม่ได้ไปทำอะไร
อืมซึ่งผมเจอหลายๆกรณีด้วยกันที่คุยกันแบบนี้แหละ
ครับ
บางครั้งบางท่านเนี่ยคือไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่นะฮะ
ครับ
เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือบางท่านเนี่ยมีโรคบางอาการที่มันซ่อนอยู่
ครับ
เพราะว่าปรากฏว่าพอกินบิมเข้าไป กลับดีขึ้นอย่างผิดสังเกตเพราะว่าไออาการที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันก็หายไปด้วย
ครับ
อาการที่อยากจะให้หายหายไหมฮะ
หายแล้วตอนนี้
<laughs> ตกใจเลยคิดว่า
<laughs> ตอนนี้หาย
กระเพาะดีขึ้น
ดีขึ้นความดัน
นะฮะ ความดันลดลงไหมฮะ
ลดลง
แล้วตอนนี้ยังทานยา
ทานอยู่ค่ะ
ถูกต้องนะฮะต้องทานไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็รักษาระดับความดันไว้หายเครียดยังครับ
หายแล้วตอนนี้
ทำไมหายล่ะไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยจะหายได้ยังไงฮะ
ตอนแรกแบบ อยู่ <laughs> ไม่ยิ้มแย้มอะไรเลย
ไม่ยิ้มแย้มไม่แต่นี่แบบว่าดูเหมือนคนสุขภาพดีนะฮะ
คนธรรมดาแล้ว
ผิวพรรณดูดีมากเลยนะฮะ ไม่เครียด
ค่ะ ไม่เครียดแล้วกินอะไรได้หมดทุเรียนก็กินได้เนื้ออะไรก็กินได้หมดอ่ะ
อ๋อที่เครียดที่อดกินทุเรียน ปะโถ
ไม่ใช่ถ้า กินก็ปวดหัว
พอกินก็ปวดหัว
นี่ไม่ปวดเลย
จริงๆก็กินทุเรียนแต่แรกไม่ต้องบิมก็ได้นี่ฮะ
ใช่ ไม่ได้แล้วปวดหัว
อ๋อพอกินทุเรียนก็ปวดหัวตอนนั้น
ใช่กินเนื้อก็ปวด
โอ้แล้วความดันขึ้นไหมฮะไม่ขึ้น กินทุเรียนความดันขึ้นไหมฮะ
ไม่กินแล้วตอนนี้
ขึ้นเลยเป็นน้ำตาลแทน <laughs> ทุกวันนี้รับประทานอยู่เป็นประจำ
ตอนนี้บวชได้แล้วนี่ไม่กระเพาะไม่มีแล้ว
บวชได้อ๋อก็คืออยู่ในช่วงรอมฎอนถือศีลอดได้ใช่ไหมฮะก็ถือว่ามีความสุข
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังมีเรื่องลูกๆที่ยังต้องเรียนก็ไม่เครียด
ไม่เครียดแล้วอ่ะ
ค่อยๆแก้ปัญหาไป
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะนี่แหละดีมากเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงเวลาจะคิดอะไรเนี่ยสมองมันก็ปลอดโปร่งนะครับนี่เห็นรอยยิ้มก็ดีใจนะครับไม่เครียดไม่อะไรนะอาจารย์ครับ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
บิมมันช่วยทำให้ สภาวะทางร่างกายอย่างที่ระบบประสาทอาจารย์บอกทั้งสองอย่างเนี่ยมันปรับเข้าด้วยกันหรือเปล่า
คือถ้าความเครียดหายไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ระบบประสาทมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงละมันก็อยู่ในสภาวะสมดุลของมันเอง
ครับครับ
ฮะ โดยปกติระบบประสาทหรือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย มันจะทำงานคล้ายๆกัน
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีการหลั่งสารภูมิคุ้มกันที่ออกฤทธิ์ต่อต้านกันอยู่ นะคะ
ครับ
ระบบประสาทก็เหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้สภาวะของร่างกายอยู่ในสภาพปกตินะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือวันนี้ก็เลยไม่มีอาการที่ กระเพาะไม่มีอาการความดันอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับขอบคุณมากครับคุณวัฒนากับคุณซ้อครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ